manchesterunited ต้องลุกเป็นไฟอีกครั้งเมื่ออดีตกุนซือของปีศาจแดงได้ออกมาแฉว่ามีวีรกรรมต่างๆครับที่เขาต้องพบเจอ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมโน้ตคิกออฟครับกับรายการขุดกระแส อี พี นี้ครับเราจะมาบอกถึงความเน่าถึงความเหลวแหลกของปีศาจแดงในยุคก่อนที่เซอร์จิมแรดคลิฟจะเข้ามาดูแลครับต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดใครฟังเนี่ยจะรู้สึกสงสารทางด้านของโอเล่กุนนาโซชาเป็นอย่างมากครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมโน้ตคิกออฟครับกับรายการขุดกระแส อี พี นี้เราจะมาพูดถึงประเด็นร้อนครับผมที่เรียกได้ว่าดราม่ากันสุดๆครับระหว่างโซชากับ manchesterunited อดีตตำนานของปีศาจแดงและอดีตเฮดโค้ชของทีมได้ออกมาพูดสักทีนะครับสำหรับโอเล่กุนนาโซชาว่าวิบากกรรมที่เขาต้องรับในช่วงที่เขาเป็นเฮดโค้ชมีอะไรบ้างและอะไรที่เขาต้องเผชิญกันบ้างเดี๋ยวเรามารับฟังพร้อมๆกันกับรายการขุดกระแสได้เลยครับหลังจากที่อดีตกุนซือของปีศาจแดงอย่างโอเล่กุนนาโซชาได้ออกมาเปิดเผยกับรายการ The Overlap ที่มีแกรี่เนวิลเป็นตำนานของ manchesterunited เช่นเดียวกันครับผมเป็นพิธีกรอยู่นั้นเรียกได้ว่าใครๆหลายคนที่ได้ฟังเนี่ยต่างรู้สึกช็อกไปต่างๆกันครับกับวีรกรรมที่ต้องเจอในยุคที่เขาเป็นเฮดโค้ชเรื่องแรกเลยนะครับผมเพื่อนๆก็คือเรื่องการทำงานของโอเล่กุนนาโซชาสมัยที่เป็นโค้ชบอกเลยว่าการทำงานของเขาครับเป็นได้แค่หุ่นเชิดเท่านั้นเพราะว่าต้องรับคำสั่งจากบรรดาตระกูลเกเซอร์ที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังทำให้ตอนที่เขาเป็นโค้ชเนี่ยไม่สามารถเซ็นนักเตะที่จะเป็นดาวรุ่งได้ครับผมตั้งแต่จูดเบลลิงแฮมเออร์ลิงบาวฮาแลนด์และดิวของดีแคนไลท์มันก็ไม่เกิดขึ้นทั้งทั้งที่โอเล่กุนนาโซชาครับผมได้เสนอกับบอร์ดบริหารแล้วว่าเขาต้องการบรรดานักเตะพวกนี้แต่บอร์ดบริหารครับไม่ได้เดินดิวพวกนี้ให้เขาเลยทำให้เขาไม่ได้ดิวในที่เขาต้องการมาเหมือนกับซื้อนักเตะตามใจตระกูลเกเซอร์เท่านั้นครับเพื่อนๆและประเด็นต่อไปก็คือเรื่องภายในของสโมสรโอเล่กุนนาโซชาได้บอกอยู่ว่าในตอนที่เขาคุมทีมอยู่นั้นมีนักเตะถึงสองคนที่ชอบเอาเรื่องภายในสโมสรหรือเรื่องภายในห้องแต่งตัวเนี่ยไปบอกกับคนภายนอกหรือไปบอกกับสื่อทำให้เขาเสียอำนาจการควบคุมในห้องแต่งตัวไปเรียกได้ว่ามีหนอนบ่อนไส้ภายในทีมอย่างนี้มันก็ทำให้ทีมเสียระบบอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆและที่สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆโอเล่กุนนาโซชาเนี่ยได้บอกว่าเขาและบรรดานักเตะและสตาฟโค้ชเนี่ยมีความสัมพันธ์กันดีครับแต่นักเตะที่เป็นหนอนบ่อนไส้เนี่ยมักจะไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นจึงไม่พอใจและเอาเรื่องของสโมสรไปเล่าให้คนอื่นฟังโโหเรียกได้ว่าแสบจริงๆนะครับนักเตะสองคนนี้ใครกันนะที่เป็นคนเอาเรื่องภายในสโมสรไปบอกคนอื่นและอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับเพื่อนๆเหตุการณ์ที่โซชาโดนปลดออกโซชาได้เล่าไว้อย่างนี้ครับว่าเขารู้ตัวตั้งแต่เกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแพ้กับลิเวอร์พูลห้าประตูต่อศูนย์แล้วเขาบอกว่าทุกอย่างมันเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นครับและหลังจากนั้นมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แพ้ให้กับแมนซิตี้อีกสองประตูต่อศูนย์เรียกได้ว่าความแพ้มันสะสมครับแต่ฟางเส้นสุดท้ายก็คือแมตช์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับทางด้านของวัตฟอร์ดวันนั้นปีศาจแดงครับครึ่งแรกเนี่ยโดนนำไปอยู่สองประตูต่อศูนย์แล้วภายในห้องแต่งตัวโซชาได้ถามบรรดานักเตะว่ามีใครอยากจะไม่เล่นอีกไหมเพราะว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปบรรยากาศมันไม่มีใครสู้ไม่มีนักเตะคนไหนมีกระจิตกระใจจะลงเล่นแล้วและหลังจากนั้นมีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นครับทางด้านของมาคาร์แรชฟอร์ดโดนเปลี่ยนออกให้มาซิยาลลงมาแทนและทางด้านของแม็กโทมิเน่ก็เป็นดอนนี่ฟานเดเวกลงมาแทนครับในนาทีที่หกสิบเก้าฟานเดเบกทำประตูตีไข่แตกให้กับทีมได้เหมือนจะมีโมเมนตัมทีมที่ดีขึ้นแต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าแฮร์รี่แม็กไวร์กัปตันของทีมโดนใบแดงไล่ออกจากสนามครับและหลังจากนั้นก็โดนยิงอีกสองประตูทำให้วันนั้นครับทางด้านของปีศาจแดงแพ้ไปสี่ประตูต่อหนึ่งและหลังจากเกมวันนั้นโอเล่กุนนาร์โซชาโดนเอ็ดวูดเวิร์ดเรียกจริงๆครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาเรียกไปคุยและก็ปลดโซชาในวันนั้นทันทีแต่โซชาครับผมรู้ตัวก่อนที่จะไปหาเอ็ดวูดเวิร์ดอยู่แล้วเขาได้ส่งข้อความไปหาครอบครัวเขาว่าให้รอเขาก่อนเพราะเขาจะกลับนอร์เวย์พร้อมกันเลยและนี่แหละครับเพื่อนๆคือวิบากกรรมที่ทางด้านของโอเล่กุนนาร์โซชาต้องพบเจอแต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังมีอีกหนึ่งบทสัมภาษณ์ที่พาดพิงไปถึงสตาร์ดังของยุคอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเรามาคอยติดตามชมครับว่าโอเล่กุนนาร์โซชาเนี่ยพูดถึงคริสเตียโนยังไงรอฟังกัน อี พี หน้านะครับ